สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้กับคุณหมอพลอยใสค่ะสำหรับสาระน่ารู้ดีๆที่นำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะพลอยเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีเลยค่ะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงทั้งหลายข้อมูลที่พลอยนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะคะนั่นก็คือข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าตัวสารสกัดจากน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าคุณผู้หญิงที่เคยประสบปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนไม่ว่าจะเป็นปวดท้องประจำเดือนหงุดหงิดและก็สิวบุกในช่วงวันนั้นของเดือนต้องรีบมาฟังทางนี้เลยนะคะในน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสเนี่ยก็ยังที่จะสามารถช่วยบรรเทาอาการผิดปกติก่อนมีประจำเดือนได้ค่ะโดยได้มีการศึกษาที่ประเทศอิหร่านจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เขาได้ทำการศึกษาผลของอาหารเสริมในกลุ่มของวิตามิน บี หก วิตามิน อี และน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสที่จะเข้ามาช่วยลดอาการผิดปกติก่อนมีประจำเดือนในกลุ่มผู้หญิงอายุ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีเป็นระยะเวลา หก สัปดาห์พบว่ากลุ่มอาหารเสริมกลุ่มดังกล่าวเนี่ยมีประสิทธิภาพในการช่วยบรรเทาอาการผิดปกติก่อนมีประจำเดือนได้น้ำมันที่สกัดได้จากดอกอีฟนิ่งพริมโรสนะคะเขาก็จะอุดมไปด้วยกรดไขมันจำเป็นชนิดไม่อิ่มตัวในกลุ่มของโอเมก้าหกค่ะซึ่งกรดชนิดนี้นะคะจะมีชื่อว่าแกมมาไลโนเลนิกซึ่งเป็นกรดไขมันที่ร่างกายเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างเองได้นะคะจำเป็นที่จะต้องได้รับจากการรับประทานอาหารเพียงเท่านั้นและเมื่อเราเนี่ยได้รับกรดแกมมาไลโนเลนิกจากการรับประทานน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสเข้าไปแล้วเนี่ยเจ้าตัวกรดชนิดนี้นะคะก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นพรอสตาแกลนดินที่มีส่วนประกอบคล้ายกับฮอร์โมนแถมยังมีประโยชน์กับร่างกายอีกด้วยล่ะค่ะนอกจากนี้นะคะเรายังพบข้อมูลเกี่ยวกับคุณสมบัติของเจ้าตัวน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสอีกมากมายเลยล่ะค่ะแต่ถ้าจะให้ยกมาพูดในวันนี้ทั้งหมดเวลาในวันนี้อาจจะไม่พอนะคะและถ้าหากใครนะคะที่พอฟังข้อมูลแล้วอยากจะลองหาผลิตภัณฑ์น้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสมาลองรับประทานดูเนี่ยแนะนำให้หาเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เขาทำการนำสารสกัดจากน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสเพียวๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาทำการบรรจุเป็นเม็ดเพื่อให้ง่ายต่อการรับประทานและไม่มีผลข้างเคียงในเรื่องของน้ำหนักค่ะรับประทานเป็นก่อนอาหารมื้อเช้า สิบห้า นาทีจะดีที่สุดค่ะและสำหรับข้อควรระมัดระวังในการรับประทานน้ำมันอีฟนิ่งพริมโรสนะคะสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคลมชักไทรอยด์เป็นพิษรวมถึงผู้ที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับมดลูกและผู้ที่กำลังใช้ยาที่ไปมีผลต่อการแข็งตัวของเลือดเพื่อความปลอดภัยยังไม่แนะนำให้รับประทานค่ะที่สำคัญเลยนะคะก่อนที่เราจะตัดสินใจที่จะรับประทานผลิตภัณฑ์ใดๆนั้นเพื่อความปลอดภัยสูงสุดเราควรขอเข้ารับคำปรึกษากับแพทย์เภสัชกรผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะตัดสินใจที่จะรับประทานผลิตภัณฑ์นั้นๆนะคะเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับข้อมูล ดีๆที่พลอยนำมาฝากกันในวันนี้ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้สาระน่ารู้แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมกันไปมากพอสมควรเลยละค่ะสำหรับใครที่พอฟังรายละเอียดข้อมูลในวิดีโอนี้แล้ว อยากจะพูดคุยสอบถามเพิ่มเติม ก็สามารถเข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นกันได้ ภายใต้คอมเมนต์วิดีโอด้านล่างนี้ได้เลยนะคะหรือถ้าหากใครนะคะสนใจอยากจะเข้ามาปรึกษากับทีมผู้เชี่ยวชาญหรือเภสัชกรของเรา ก็สามารถทักเข้ามาตามช่องทางข้างๆนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับทุกๆคนที่ติดตามกันมา ถ้ายังไงแล้วเอาไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ และสำหรับใครนะคะที่อยากรับชมวิดีโอตัวเต็ม ก็สามารถกดด้านข้างนี้ได้เลยค่ะ